ขอเสียงปรบมือให้นุ๊กปายหน่อยจ้า ชุดไม่พอชุดไม่พอ โอเคนะคะ
ก็คือตัว อันนี้ชุดรับช่อ
ไป คือว่าตามที่นัด คือได้เจาะดังดีแท้
พี่
เอาเบียร์ไปกิน
มึงจะไปเปลี่ยนอีกอยู่บ่
เปลี่ยนอีก
ผมก็อยาก
คือบ่บอก
เอาถอดเสื้อสีเขียวออกไป
โอ้ยบ่ถอดมันบ่คือดิ
โอเคโอเค
บ่คือนี่นี่บ่คือล็อกได้เป็นบ่ขี่บ่ยอง
เอาทำนี่แหละ
ปวดท้องมาเลยนี่
โอเคครับเดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการรับช่อนะครับจากทุกคน โอเค let's go thank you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  ได้ยินก็แปลกแล้ว
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
โอเค เริ่ม ขอบคุณครับ อ้าวใครเนี่ย
ยังวะ
รับเลยครับ แล้วลำดับต่อไปจะเป็นการรับช่อ Happy New Year ครับ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้พูดมาทั้งวันแล้วครับเหนื่อยมากวันนี้ก็ลำดับต่อไปจะเป็นการ
เรียนเชิญพ่อแดงจิตรกรครับ พูดเอาโอวาทให้กับลูกๆหลานๆหน่อยครับผม
แม่งไม่ดูตัวเองเลยนะ
อันนี้เด็กนอก
อ๋อนอกไหน
นอกบ้านขอเคารพไม่ทัน
มา ลำดับต่อไป
เอารวมก่อน
อ๋อชิ้นใหญ่ก่อนนะครับผมฮัลโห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 ล
อันนี้ก่อนเหรอ เปลี่ยนนะเรื่องไฟเปลี่ยนเป็นแสงนีออนนะด้วย
เอานี่ทั้งปีทั้งปีทั้งปีโอเคโอ้ปั๊บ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  ชู ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าไปกำอันนี้ไหม ไม่ได้จับไม่
ให้กูจับจังเลยเหรอ
จับเป็นผู้โดดเป็นนักร้องมาเด่นเนี้ยไหนนี่
โหลโหล
นี่ ฮัลโหล
เออ
เอาลองเมือง
ฮัลโหลเออ
สมมติจับนี่นะ สมมตินะ
เออ
ใครวะ
ยังไม่มีครั้งที่สอง
สมมตินะดู เฮ้ย
เออเออเออ
ดังชัดชัดมาก
เออ
ครับเห็นไหมเป็นไง
ไปเลยไปเลยไป ไปเลยคุณไป
เอ้า
โอเค โอเคครับ
บังไฟไว้วะ
ลำดับต่อไป
ไอ้กูจับมึงคือโบ้เลยแม่
ลำดับต่อไป ขอ ฮัลโหลอ่ะมึงพูดเถอะ อ่ะเดี๋ยวกูถือ
ครับครับ เห็นไหมจับไม่ถูก อ่ะนะครับ
เสียงเหมือนป้อมมงคลเลยวะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณช่อใหญ่ๆเป็นเต้าฉลามและยังเป็นคงเต้าวานนะครับยังคงเป็นเต้าฉลามและเต้าวานอยู่นะครับไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปขนาดไหน นะครับนี่คือความสำเร็จของพวกเราแล้วก็ FC ก็ส่งมาให้ด้วยนะครับ
อ้าว
ทีมโอ้ยบังไฟบังไฟ โอ้ยโอ้ยสบายนะขอบคุณด้วยเด้อ
เอานี่ให้จังสินี่
ทีม support น้ำเหนือปุยฝ้าย NP Happy New Year 2026 นะนุกปายขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำเร็จและก็สมหวัง กับเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกๆอย่างเลยนะขอให้แข็งแรงทั้งกายและหัวใจอยู่เป็นรอยยิ้มและความสุขให้กับพี่ๆ FC ด้อมนุกปายแบบนี้เป็นนานๆรักนะเจ้าแฝดคู่บุญ
ถ้าคำว่าตลอดไป ถ้าคำว่าฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย ถ้าคำว่าตลอดไปมีจริง ขอให้เกิดกับเอาไปเอาพอ
นะ ถ้าคำว่าตลอดไปมีอยู่จริงขอให้เกิดกับคู่นุกปายนะ ตรงไหนที่มีคำว่านุกปายจะมีบ้านหลังนี้ support เสมอขอเสียงปรบมือให้กับทีม support น้ำเหนือปุยฝ้ายดีครับ
เอ๊เอาถ่ายรูป
ผู้อยู่เบื้องหลังเสมอมา
ไม่
อ้าวไม่
โหล
เห็นไหมไม่
ดีดีดีเอาถ่ายรูปถ่ายรูปครับโอเค
เอาถ่ายรูป
เหมือนเสียงป้อมมงคลเลยเว้ย แจ็ค
อันช่วงแอร์เราไปกันก็ได้บอกเรื่องเลยกล้อง
ขอบคุณครับ
กว้างกว่า นี่ครับ1 2 3ตัวน้ำลงเดี๋ยวนะ1 2 3โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณบ้าน
ขอบคุณ
support น้ำเหนือปุยฝ้ายครับ เสียงมา เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
กีฬาวันนี้ก่อน
เรียกดีๆ
นี่
ระหว่างนี้ยังมีคนปาเป้าอยู่นะครับตอนนี้ ธุรกิจ โอเค โอ้โหเสียงดังมาก ขอบคุณ FC พลังเงียบนุกปายด้วยนะครับ
ไป
เฮ้ย
คนเหรียญน้ำกูเลย
เอา
เอาขอบคุณเบิร์ด
โอเคครับขอบคุณ FC พลังเงียบของนุ๊กปายครับ
นี่ครับ ครับ
Happy New Year 2026 พลัง เป็นช่อเงินจากทีมพลังเงียบของนุ๊กปายที่ตั้งใจมอบให้ในคอนวันที่ 28 ที่ผ่านมาและทางทีมได้เปิด donate สมทบเพิ่มจากแฟนคลับทุกๆคนเพิ่มมาทั้งหมดนี้คือของขวัญปีใหม่จากทีมพลังเงียบของนุ๊กปายและแฟนคลับทุกๆคนครับร่วมส่งมาโอ้
ว้าว
ทำไมมันต้องเกิดอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
เขาห้องควันเฮ้าเฮ้ย
โอเคครับ Happy New Year 2026 ครับนุ๊กปายขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม นี่ก็คือพลัง support จากทุกๆคนนะครับทางบ้านนะครับผม
Thank you.
ผลสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ
โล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 
จึงมาทุกครั้งแต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ได้พูดแต่เพียงว่า
ช่วยปลดคำสาป ขอบ
คนนั้น
โอเคครับขอบคุณพี่เอพี่ตูนพี่ทิพย์พี่อุ้ยด้วยนะครับผมเสียงของเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงงานแน่น
ให้ฉันนะ เอา คนเดียวกันไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดียวกันเดียวกัน
โอเคคนเดียวกันคนเดียวกัน
เฮ้ย กูจนเก็บแห้งเลยเฮ้ยเอา
กำลังบอกให้บอก
ก๊อปปี้นะครับ
นี่ของ
เอาอันนี้พูดอันนี้พูด อันนี้พูดพูดพูด
เฮ้ยบ่หนักบ่แหน่กันเฮ้ย เอาเราต่อเลย
โอเคครับขอบคุณ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
คนไม่มีแฟนขอบคุณครับแม่หมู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 นะ Happy New Year 2026 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่หมูครับ
ระวังเปียกนะ
ระวังเปียกนะ เอารับรับรับ เปียกเปียกโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณ พี่โอนะคะพี่โอ Happy New Year นะจ๊ะมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งนะจ๊ะขอบคุณครับ
พี่อ่านหน่อยเนี่ย เขาเขียนมากหลายดิ พี่โอพี่โอ
ระวังระวังระวังเปียก
เดี๋ยวเก็บเอารถตู้
ช่วยฉัน
โอ๊ย
อุ้ยพลุ วันนี้เรามีจุดพลุไหมเนี่ย
ว่าจะมันก็จุดได้ปะ
โอ้ยเรามีจุดพลุไหมเนี่ย
นี่เหมือนกัน
โอ้ย
ไอ้กระปุก
กระโปงอง Happy New Year น้องปาย ขอให้ชีวิตการทำงานปังๆนะสุขภาพดีจากพี่น้องพิษโลกขอบคุณจ้า
พี่น้องครับ
คงไม่มีแฟน สวัสดีจ้า โอเค
ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันสิ้นปีแบบนี้ด้วย
ขอบคุณแม่ป้าปุย
ครับ
จากทีมบังเอิญด้วยครับ Happy New Year ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกแม่อยู่ข้างๆเสมอขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ตั๊กนะครับ
โดนจับไว้ เอานก Let's go ปังปัง รักน้องปายนะข้างๆเสมอจากพี่สาว
ครับ
เออดีนะเนี่ยดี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 
พี่ สาว
ฉันจองใจ
เสียงคือกูเลย
ดวงนี้
เสียงคือกูวะ
ไม่
พี่วะ
เออเหมือน
พี่วะพี่วะ มาตอนนี้เด้อคนคนนี้
เป็นคนนี้ Thank you so much จ้าสุดท้ายปีเก่า
ครับ
2568ต้อนรับปี 2569 ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยครับจากพี่สา Yes sir
พี่สาขอบคุณนะครับพี่สาครับ
Yeah
อยู่ด้วยกันอีกรอบหนึ่งด้วยแล้วกันนะพวกเราฮะทุกคน
นี่เพิ่งเห็นว่ารูปเราไปขึ้นอยู่ข้างบน สวยแล้ว
อยากฟังเพลงไหนขอเพลงอะไรก็ลองแนะนำขึ้นมานะสวัสดีพี่ๆข้างหน้าด้วยนะครับ
สวยสวย สวย
อาจจะแอบร้อนนิดนึงนะฮะ ไอ้นี่มีพลุด้วยเหรอครับเนี่ย มีพลุด้วยเหรอฮะผมขอสักแท่งหนึ่งได้ไหมฮะ
โอเค
100เหรอฮะ
ขอบโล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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่น่าเชื่อว่า
ฮะ
เอ๊ะ
ขอบคุณนะครับ ทอผู้เฒ่าสายซิ่งของ NP นะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทอผู้เฒ่าทุกคนนะครับคนแก่ทุกคนนะครับ
เอ๊ะ
สายพอไหม ยาวเลย ยาวเลย บอกเลยเดินไปหน้าเวทีมีติดมือกลับมาแน่นอนนะฮะหมายถึงเงินเหรอฮะ
จริง สีชมพู
น่าจะเป็นพวกขนมนะ อยากได้พูจังเลยฮะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
จากใครอ่านดูหน่อยสิ
โลโลโล โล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 
อ๋อตัวหน่อยแท้
คนที่ส่งเข้าไป โอ้ไอเราก็นึกว่าพลุ
โลโลโล
ขอบคุณมากๆครับพี่เดี๋ยว
ปีใหม่
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ย
จะผ่อนส่งเอานะฮะ เดี๋ยวผมส่งวันที่10 กว่านะฮะ
ขอให้ น้องคนเก่ง
5 บาทพอ แต่ผมขออย่างหนึ่ง
บอกเราโพสต์ดีกว่าเราจะไปอ่านเอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง โอเค ขอบคุณครับ
บอกเราก่อนบอกโพสต์มาไหม
ช่วงนี้
เอาโพสต์มาใหม่ครับโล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 
เดี๋ยวรอ
จับมาให้ถูก
พี่ๆลูกปลายเขา
จับมายังไงจับ
โล
ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันก่อน
มายังไง
ขอบคุณครับ
เพราะว่าคอนเสิร์ตนะฮะคุณปู่จะได้ฟังเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่ยุ้ยขอบคุณนะ
Thank you, thank you.
พี่ยุ้ยไปโพสต์ใหม่นะ
เราก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลโล
เอาน้อยหน่อย
วันนี้มีคนเมาไหมฮะวันนี้มีคนเมาหรือ
เอา
โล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 
เปล่า ไม่มีโอเค มาตามหาความรักกันหน่อยทุกคนเอ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่คำของป้ายปายขอให้ปีใหม่ ที่เราจะมาถึงมีแต่ความสุข